ผมเพิ่งไปทำบัตร มายนัมเบอร์ มาเว้ย เออ
อะไรคือ มายนัมเบอร์ วะ
อ่ะ
มันคือบัตรประชาชนเหรอ
เอ่อ ผมอธิบายแบบ คร่าวๆแล้วกันว่าผมไปทำมาแล้วแม่งเจออะไรบ้างแล้วกันนะครับ คืองี้ คืองี้
อืม
ไอ บัตร มายนัมเบอร์ หน้าตามันจะคล้ายๆกับในรูปนี้ แต่รูปนี้มันเป็นรูป mock up นะ แล้วก็ หมายถึงว่าเป็นรูป mock up ที่เขาเปิดให้ให้มีตามอินเทอร์เน็ตเฉยๆเออ
อ่าอ่าเป็น mock up เป็นจำลองอ่า
ประมาณนั้น จำลองเฉยๆ แต่ว่า เอ่อ บัตร มายนัมเบอร์ เนี่ย ถามว่ามันคล้ายกับอะไร มันคล้ายกับบัตรประชาชน เออ ซึ่ง
ทำ what is คล้ายบัตรประชาชนวะ
อ่ะ อธิบายก่อน คือก่อนหน้านี้นะครับ ญี่ปุ่นไม่ได้มีบัตรประชาชนแบบ แบบ
ไทย
แบบไทยขนาดนั้นน่ะ มันจะเป็นแบบ
อืม
มันจะเป็นคนละอย่างกันน่ะ เออ ผม คืออย่างนี้ มันจะมีบัตร เขาเรียกว่าบัตร เขาเรียกว่าบัตรยืนยันตัวตนแบบหนึ่ง นะ แต่บัตรยืนยันตัว
เป็นการยืนยันตัวตนแบบหนึ่งอ่า
เออ คือบัตรยืนยันตัวตนเนี่ย มันจะมีแบบ มันจะมีแบบบัตรที่เป็นแบบ เป็นกระดาษโง่ๆเลยเว้ย
อืม
หน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวผมให้ดู มันจะมีบัตรยืนยันตัวตนเป็นกระดาษโง่ๆ หน้าตาอย่างนี้อยู่ เดี๋ยวนะ
<chuckles> กระดาษโง่
เออ จริงๆ กระดาษโง่ๆเลยเว้ย แล้วไม่มีรูปด้วย เออ อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้
เอา
ขอวางรูปก่อน อย่างนี้ ขยายแป๊บ นี่ หน้าตาแบบนี้ นะ มันใช้ว่า ซูจิการ์ด ซูจิการ์ด คือแบบว่าแบบ notification card อะถ้าแปลภาษาอังกฤษ อันนี้แค่บัตรบัตรยืนยันตัวตนว่า มีแค่อะไร มีเลขประชาชนและชื่อ แล้วก็ที่อยู่ ลงแค่นี้ โง่ๆเลย แต่ว่า
มันจะนั่นปะมันจะมีอะไรที่เป็นยืนยันปะมีอะไรมี authority อะไรอยู่ในบัตรนั้นปะ
มีแค่นี้ มีแค่เลขประจำตัวประชาชน มีแค่ชื่อ แล้วก็ที่อยู่
อ๋อเอาไปออนไลน์เช็คอ่าฮะ
มีแค่นี้เลย แต่ว่า บัตรยืนยันตัวตนแบบอื่นๆก็มี มีแบบที่แบบมีรูปด้วย เช่น ใบขับขี่ แล้วก็ แล้วก็บัตรยืนยันตัวตนแบบอื่น เช่นแบบบัตรประกันสุขภาพ อะไรอย่างนั้น ซึ่งหมายความว่าที่จริงแล้วเนี่ย ที่มันผ่านมาญี่ปุ่น เขาไม่เคยทำบัตรที่เป็นแบบบัตรประชาชนที่ดูเป็นบัตรประชาชนมาก่อนเว้ย
อืมฟังแล้วก็ประหลาดประหลาด
คือบัตรประชาชนอย่างไทยเราอ่ะ มันจะต้องแบบเป็นบัตรที่แบบว่า เออมีชื่อที่อยู่
อยู่เอออืม
มีอะไรนะ มีรูป
ครอบจักรวาลทุกอย่างต้องใช้เออถ้าไม่มีแล้วเป็นเรื่องชิบหายวายป่วงแต่ญี่ปุ่นไม่ใช่ขนาดแบบนั้นว่างั้นเถอะ
เออ อะไรแบบนั้น มันไม่เคยเป็นแบบนั้นมาก่อนเว้ย จน จนกระทั่งหลังๆมานะครับ
อืม
ในช่วงแบบหลายๆ ไม่กี่ปีให้หลังมาเนี่ย เขาเริ่มมี เอ่อ เปิดให้ทำ บัตร มายนัมเบอร์ เป็นบัตรแข็ง และเป็นบัตรที่แบบว่าเป็นบัตร บัตรอิเล็กทรอนิกส์อะ บัตรที่แบบมันมี Data อยู่ในนั้นเว้ย เออ คือ
เหรอ อันนี้คือมันคือไกด์ มันคือบัตรประชาชนของไทยเลยใช่เปล่า เป็นลักษณะนั้นแล้วใช่เปล่า?
มันคล้ายแบบนั้นเว้ยเออแต่แต่เนี่ยบอกก่อนว่าไม่ได้แปลว่าแบบเอ้ยอุ้ยอยู่มาแบบอุ้ยได้วีซ่าถาวรเป็นประชาชนแล้วเหรอครับไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
นักเรียนต่างชาติที่มาอยู่ในญี่ปุ่นก็สามารถทำบัตร My Number ได้ อืมที่แบบคุณมีวีซ่านักเรียนก็ทำบัตรบัตร My Number ได้เว้ย
อืม
เออเหมือนไปทำที่เขตอะไรเงี้ย
ก็เหมือนบัตรประชาชนเด็ก เออ
ใช่ใช่ก็คือแบบเอามาเพื่ออะไรเพราะว่าในนั้นน่ะมันจะมีแบบมันจะมี Data ที่มันจะมีทั้งเรื่องของเอ่อการยื่นประกันสุขภาพนะแม้แต่ตอนที่แบบฉีดวัคซีนโควิดเนาะก็คือใช้ได้หรือเอ่อ เรื่องของแบบใช้สารใช้ในสารพัดประโยชน์อะแม้แต่ยื่นภาษีก็ใช้บัตรนี้ได้ เออ
อืม
ซึ่งมันแบบว่ามันจะเป็นบัตรครอบจักรวาลมากๆเพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่า
ดีๆๆ อือฮึ
ตอนที่แบบรัฐเพิ่งประกาศให้ทำใหม่ๆอะมันไม่ค่อยมีใครไปทำ
อืม
เพราะแบบเอ้า
<laughs> เรื่องปกติคนญี่ปุ่นเลย เป็นคนอย่างงี้กันแหละ
เออ
<chuckles>
เออก็แบบเอ้ากูก็มีบัตรอื่นๆไว้ใช้อยู่แล้วก็มีอยู่แล้วนี่
อา
เออไม่เห็นต้องทำอะไรเลยประมาณนั้น
ใช้บัตรอื่นยันอื่น แล้วก็ได้ใช่เปล่า เป็นใบขับขี่อะไรพวกนี้ว่ากันไป
มันก็ใช้ได้อยู่แล้วไง มันก็เลยแบบว่าเออบางอย่างมันก็ไม่จำเป็นต้องไปทำก็ได้อะไรเงี้ยเออเมื่อในตอนนั้นมันเป็นแบบนั้นเว้ยอืม
อืม อืม
จนแบบรัฐแม่งต้องพยายามแบบออกแคมเปญสารพัดเลยโดยเฉพาะอย่างถ้าจำไม่ผิดนะ ปีปีโควิดอ่ะสองพันยี่สิบอ่ะ
อืม
คือเขาเขาพยายามจะแบบว่าเอ้ยใครที่มีบัตร My Number นี่นะคุณสามารถเอาแบบเอาไปทำเรื่องของแบบเออหลายอย่างได้อ่ะแบบแม้แต่การลงทะเบียนฉีดวัคซีนหรืออะไรเงี้ยก็สามารถใช้บัตร My Number ได้ง่ายได้เลยนะไม่ต้องแบบไปไปกรอกอะไรมากมายคุณมีบัตร My Number คุณไป ไปยืนยันกรอกเลขปุ๊บได้เลยอะไรเงี้ยมันมาทำแบบเนี้ยมันทำแบบจริงจังมากเว้ย
<laughs> น่ารัก
แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยแพร่หลายอยู่ดีเออ
<chuckles>
จนกระทั่งจนกระทั่งปลายปีที่ผ่านมาเว้ย
อา
จริงๆต้องบอกผมข้ามช็อตนิดนึงประมาณปีสองพันยี่สิบสอง
อืม
แม่งระดับมีการแจก point อ่ะ แจก point แบบ point แบบคุณสามารถเอา
พ็อยนต์อะไรวะ
เอาไปแบบไปร่วมแคมเปญในมูลค่า สองหมื่น เยน ในบัตรได้
โอ้โฮ ให้เยอะว่ะ
เอาไปทำแบบแคมเปญในร้านค้าในอะไรต่างๆเออ
สองหมื่น เยนเลยเหรอ?
สองหมื่น เยนแต่เป็น point นะ digital wallet ป่ะ
ก็ยังดี พ็อยนต์ พ็อยนต์ก็ดี ดี เออ เป็นดิ โคตร Digital Wallet เลย จริง ๆ ๆสองหมื่นเยน
digital wallet สองหมื่นเยนตอนนั้นเว้ย
เลยนะเว้ย น้อ ไม่เยอะนะ
เออ
เอ๊ย ไม่น้อยนะเว้ย
เออเพียงแต่ว่าผมอันนี้อันนี้เป็นอันนี้เป็นปัญหาของผมเองเว้ยตอนนั้นก็แบบเฮ้ยเฮ้ยมันมีอย่างนี้ว่ะผมก็เลยแบบไปติดต่อเขตแล้วผมก็แบบเฮ้ยเอาผมว่าเขาถามวีซ่าอะไรวีซ่านักเรียนอะไรเงี้ยผมก็เลยว่ายื่นเอกสารไปเขาบอกว่าโอ้ยวีซ่านักเรียน
อืม
ยังไม่ต้องทำหรอกอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบว่าเออแบบไม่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 ต้องทำหรอกไม่จำเป็นอะไรเงี้ย เราก็แบบเอ้างงๆว่าแบบว่าทำไมมึงไม่ทำให้ ผมก็เลยแบบว่าก็กลับมาแบบเอ้าไม่ทำซะงั้นอะไรเงี้ย แล้วผมไปถามเพจแบบเพจสายญี่ปุ่นเหมือนกัน เขาบอกเพจเพจเขาบอกว่า
อืม
เอ้ยจริงๆมันไม่มันมันต้องได้นะเพจแบบเขตมันอู้หรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็เลยบอกว่าเออไม่รู้ว่ะ งั้นผมก็เลยแบบช่างเลยเลยข้ามมันไปเว้ยสุดท้ายคือผมก็ไม่ได้ไปทำตอนนั้นเพื่อแบบเอา point สองหมื่นเยนเลยไม่ได้ทำเว้ยเออ
อดเลย
ก็ผ่านไป ผ่านไปผ่านไปแล้วจนถึงตอนนี้นะครับจนถึงตอนนี้เนี่ยประเด็นคือตั้งแต่แบบปีที่แล้วตอนยื่นภาษีที่เคยทำคอนเทนต์จำได้ป่ะ แบบเออยื่นภาษีนู่นนี่มหกรรมเลยอะไรเงี้ย
อาจำได้ที่ เออ ที่เป็นล็อก ๆ จำได้
เออแม่งมี fast lane สำหรับแบบคนมีบัตร My Number ด้วยเว้ย
โอ้โฮ นี่ก็ค่อนข้างจะนั่นน่ะนะ อันนี้ค่อนข้างจะ Temptation ทีเดียว
เออแบบว่าเอ้ยคุณมีบัตรมีบัตร
<chuckles>
My Number ไหมไม่มีไปทางนู้นมีไปทางนี้อะไรเงี้ยซึ่งแบบว่า เฮ้ยเชื่อแบบว่ามีแล้วมันมันแบบอะไรนะมันเหมือนแบบว่าเหมือนมึงจ่ายเหมือนเหมือนมึงจ่าย fast lane อะแบบเหมือนไปสวนสนุกแล้วแบบมึงมีมึงมีตั๋ว
จริง ๆเออ
fast lane เหรอวะอะไรเงี้ยก็แบบก็คาใจตรงนั้นทีนึงแล้ว แล้ว ประเด็นคือ หลังจากนั้นก็ยังไม่ได้ไปทำเว้ย ก็เลยแบบว่าติดนู่นติดนี่งานเราวุ่นวายมากอย่างงี้งานไม่ได้ไปทำสักทีจนกระทั่งแบบปลายปีที่ผ่านมาเขาประกาศนะว่าว่านะ หลังจากนี้บัตรประกันสุขภาพจะจะไม่ออกบัตรใหม่แล้ว จากนี้จะใช้จะให้ใช้
อา
My Number Only กับการ
นี
กับ่การแบบว่าคุณไปรักษาพยาบาลที่ไหนคือบัตรบัตรประกันสุขภาพที่คุณมีอยู่ใช้ได้แต่ว่าถ้าสมมติว่าบัตรคุณหายหรือบัตรประกันสุขภาพใบนี้คุณหมดอายุ เขตจะไม่ให้ออกใหม่ให้แล้วจะให้มึงไปทำ My Number Card อย่างเดียวซึ่งก็แบบว่าอ๋อรัฐมันค่อยๆเริ่มแบบว่า
ใช่
ค่อย
คนที่ตื่น คนที่ตื่นรู้หน่อยอะ จะรู้แล้วว่ากูต้องมี My Number แล้ว
ๆเออ ก็เลยแบบว่าอืมโอเคทีนี้ประเด็นก็คือด้วยความที่ว่า ต้นปีที่ผ่านมาคือแบบผมต้องไปต่อต่ออายุวีซ่าทำงานเว้ยก็เลยแบบเฮ้ย ถ้าเราไปไปยื่นตอนเนี้ยวีซ่าระยะมันมันจะใกล้หมดถูกป่ะเพราะมันเราต้องไปต่อวีซ่าเพราะวีซ่าเราใกล้หมดซึ่งแบบไปต่อตอนนี้แล้วระยะวีซ่ามันเหลือไม่มากเนี่ยเราจะเราจะแบบมันน่าจะมีปัญหาเนาะเพราะว่า เพื่อนก็บอกว่าไอ้ My Number Card เราอ่ะมันจะลงอายุตัวบัตรอ่ะจะเท่ากับวีซ่าที่เรามีอยู่เลยเว้ยก็แปลว่าไอ้แค่แบบวีซ่าเราจะหมดอีกไม่กี่เดือนแล้วไปทำตอนนี้มันคงไม่
อืม
work มั้ง เราก็เลยแบบเออรอทำวีซ่าเสร็จก่อนแล้วค่อยไปค่อยไปเลื่อนทำเรื่องไอ้ทำเรื่อง My Number Card ต่อ ทีนี้
อืม
พอผมยื่นวีซ่าผ่านเรียบร้อยต่อวีซ่าอะไรต่างๆเรียบร้อยหมดแล้วเมื่อเดือนต้นเดือนกุมภาที่ผ่านมา ผมก็เลยแบบโอเคผ่านมาหนึ่งสัปดาห์หาจังหวะว่างปุ๊บไปที่เขตเลยเว้ยว่าแบบเอ้ยผมจะมาทำบัตร My Number My Number Card ผมจะทำแล้วเนี่ยหลักถงหลักฐานผมมีพร้อมเตรียมไว้หมดแล้ว ทำยังไงบ้างเออ
อืม
ก็พบขั้นตอนทีนี้เขตเขตไม่มีบิดพลิ้วไม่มีอะไรที่อะไรแล้วเว้ยแบบทำได้เลย
<chuckles>
มีเหมือนแบบว่า มีเป็น session สำหรับ My My Number Card โดยเฉพาะเลยเว้ยอู
นี่ <chuckles>
้ แปลว่าภาครัฐสนับสนุนแล้วตอนนี้นะทีนี้เว้ยไปถึงแล้วปุ๊บผมก็ตกใจอย่างแรกเลยคือ
เดี๋ยวนะ
เราจะไปยื่นทำบัตรถูกป่ะ
อะฮะ อา
เราต้อง ไปเขียนใบคำร้อง ก่อนเขียนเอกสารก่อนว่าเราจะยื่นคำร้องในการ ในการไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าไปเขียนคำร้องในการขอทำบัตรเว้ย
อืม
ไปเขียนคำร้องขอ เอกสารในการยื่นคำร้องทำบัตร ฟังแล้วงงปะ
เอกเอกเอกสารคำขอในการยื่นคำขอทำบัตรก็มันคือซ้อนสองอย่างใช่ปะอันนี้คือคำขอเพื่อขอคำขอ
ใช่ไปเขียนเอกสารเพื่อขอคำ
อ่าเข้าใจแต่คนฟังเข้าใจแบบไม่รู้
เพื่อขอคำขอซึ่งก็แบบว่า
<chuckles> อืม
ยังไงวะผมก็เลยเอากรอกเอกสารแล้วไปที่เคาน์เตอร์เว้ยเคาน์เตอร์ก็แบบแม่งก็ออกเอกสารมาแบบเอกสารก็มีเลขมีอะไรงี้มาก็บอกว่าเนี่ยโอ้เอาวะแล้วโอเคเขตออกเขตออกเอกสารนี้ให้คุณแล้วนะ คุณเอาเอกสารนี้ไปทำเรื่องขอบัตร มายนัมเบอร์ ได้เลย เราก็แบบฮะ อะไรวะ ไปที่เขตเว้ย
อืม
ไปกรอกแบบว่าเพื่อจะขอทำบัตร มายนัมเบอร์ แต่เขตออกเอกสารมาให้อีกใบหนึ่งบอกว่าอ่ะมึงเอาใบเนี้ยไปทำไปทำเรื่องขอทำบัตรได้เลย ซึ่ง ไอใบขอทำบัตรเนี่ย ไม่ได้ไปขอที่เขต
เอ้า
ไม่ <laughs> ได้ไปขอที่เขต
ทำไมทำเรื่องง่ายๆให้เป็นเรื่องยากวะหรือว่าจริงๆมันต้องเป็นแบบนี้วะมาจริงจังฟังแล้วแม่งบ้าบอคอแตกแล้วเนี่ย
เขต
เริ่มเริ่มหงุดหงิดแทนมาจริงจังเลย <chuckles>
เขตเขตไม่ได้มีหน้าที่ออกบัตรให้คุณแต่ส่วนราชการกลางคือมีหน้าที่ออกบัตรให้คุณ
ทำไมออกแบบอย่างนี้วะ
หมายความว่า หมายความว่าให้คุณเอาเอกสารไอเนี่ยที่ได้จากให้เอาเอกสารที่ได้จากเขตครับมีทางเลือกคุณสองทางคือ
อืม
เอาเลขนี้ไปกรอกใส่ระบบออนไลน์ เพื่อส่งหลักฐาน
อืม
ที่ในการขอทำบัตรนี้ ไปยังศูนย์ราชการกลางทางออนไลน์หรือหรือเอาไอ้ใบเนี้ยกรอกเอกสารในใบที่ได้มาเนี่ย พร้อมหลักฐานต่างๆในการยื่นขอบัตร มายนัมเบอร์ ส่งไปรษณีย์ไปยังศูนย์ราชการกลาง ให้เลือกสองทางมึงจะส่งไปรษณีย์ก็ได้หรือจะทำออนไลน์ก็ได้ เออ
บ้าบอคอแตก
นะ อ่ะทีนี้ เราก็ทำเราก็เอาโอเคเราออกออกออนออกกรอกออนไลน์ได้เราก็เลยเออโอเคโอเคกูมีเอกสารเป็น พี ดี เอฟ อะไรเรียบร้อยชัดเจนนะเอ้พี่จีนเสียงเบาๆไปปะ
ว่าแต่ แต่ผมรู้ว่าผมเสียงดังไปนะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมปัดตัด เสียงเสียงผมไม่ดังไปนะผมเสียงผมไม่ดังไปนะ
อ่ะ อ่ะกลับมาละกลับมาละกลับมาละนะ
โอเคโอเคโอเคอ่าอ่า
อ่ะแต่ถ้าดังไปเดี๋ยวถ้าถ้าดังไปแชทบอกได้ครับเดี๋ยวผมลดความดังลงให้นะครับ
อ่าอ่าโอเคโอเคเออเพราะวันนี้ผมจัดคนละห้องโทษที
อ่ะผมเล่าต่อผมเล่าต่อ
อืม
เอ่อ
อืมอืม
พอ พอผม กรอกเรียกว่ากรอกคำร้องยื่นทางออนไลน์ไปปุ๊บ มันก็บอกว่ามันก็ขึ้นบอกว่าอะไรนะมันขึ้นเป็น
อืม
status ในออนไลน์เลยเว้ยบอกว่าอ่ะโอเคคุณยื่นคุณยื่นเรื่องไปแล้วระหว่างรอตรวจสอบอ่ะรอตรวจสอบปุ๊บ สามวัน สามวันเว้ย รอสามวัน status ถึงอัปเดต
อันนี้คือ อันนี้คือคำขอ อันนี้อยู่ใน status ของคำขอเพื่อขอคำขอหรือเปล่า หรือว่าอันนี้ส
ไม่ไม่ไม่ขอ
step ถัดไปแล้ว
status ขอบัตรแล้วขอบัตรแล้ว
อ๋อ ก็รวมไปแล้วกี่วันแล้ว
เออ
สี่ หรือห้านะ
ตอนนี้เข้าสู่วันที่สี่
ถ้ารวม อ๋อ โอเค
เข้าสู่วันที่สี่แล้วนะ
อืม
ซึ่งโอเค เราก็แบบว่าอ๋อโอเคแบบว่าตอนนี้อยู่ใน process ในการแบบว่า processing และเช็คเช็คหลักฐานและในอยู่ในการแบบว่ารอเช็คหลักฐานอยู่นะอะไรแบบนั้นเว้ยซึ่งเราก็แบบโอเคโอเคโอเคมาแล้วมาวะมาวะเอายังไงต่อยังไงต่อไหนดูซิอะไรเงี้ย อืมทีพออย่างนี้ปุ๊บ ประมาณวันที่วันที่สี่หรือวันที่ห้าเว้ยก็ขึ้นว่า หลักฐานคุณผ่านแล้วเดี๋ยวรอออกบัตรนะจ๊ะอ่าประมาณนั้นเว้ย
เจ็ด
อ่าเสร็จปุ๊บเราก็แบบโอเคโอเคเดี๋ยวมาแล้วไหนมาใช่ไหมอะไรเงี้ยแล้วมันก็ขึ้น status ว่า ขณะนี้บัตรกำลังส่ง เออขึ้น status ว่าขณะนี้บัตรกำลังส่ง
อืม อืม เหมือน เหมือนไปรษณีย์ไทย อะไรอย่างงี้ <chuckles>
เออเราก็แบบโอเคเอ้ยขึ้นว่าบัตรกำลังส่งแปลว่างั้นก็น่าจะเอ่อ ยังไงนะ เอ้ยจากสมมติว่าจากโตเกียวมาว่าสักสามวันมั้งอะไรเงี้ย แล้วก็
อืม
แล้วก็แห้ง สามวันไม่มีอะไรมา
ฮะ
สี่วันไม่มีอะไรมาห้าวันไม่มีอะไรมา
ฮะ
ในเว็บก็ลง
เอ๊ะ
status ว่ากำลังส่ง ผมก็แบบว่า อะไรของมึงวะ
นั่นสิ
อะไรวะ ผมก็เลยแบบว่าเอ้ยโอเคงั้นเปิดเว็บโทรไปถามมันดิ
อา
มันบอกว่าโทรไปถามเจ้าหน้าที่แบบในระบบเนี่ย My Number เนี่ยเออ
อืม
เจ้าหน้าที่ก็ตอบดีนะบริการดี take care ดีพูดช้าแบบว่าฉาฉานฟังชัดเข้าใจง่ายนะ เออ เจ้าหน้าที่บอกว่าอ๋อบัตรนั้นน่ะ ส่ง ส่งแล้วแต่เขาไม่ได้ส่งมาที่บ้านคุณ
ฮะ
เขาส่งไปที่เขต แถวบ้านคุณ ซึ่งเขาบอกว่าส่งไปตอน
ให้ไปรับเองเหรอ?
ส่งไปตอนเนี้ยส่งที่แบบว่าแจ้งมาเมื่อสี่วันที่แล้วใช่ไหมป่านเนี้ยถึงเขตแล้วล่ะ แล้วผมก็บอกแล้วผมก็บอกว่าอ้าวแล้วผมจะรู้ได้ไงว่าผมต้องไปรับที่เขตได้ยังไงเมื่อไหร่
อืม
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าอ๋อคุณต้องรอให้ทางเขตพร้อมที่จะให้คุณเข้าไปรับ บัตร ได้ก่อน โดยที่ทางเขตจะมีการส่งกระดาษโนติสมาว่าคุณสามารถเข้าไปรับบัตรได้ แล้วคุณถึงค่อยไป เราก็บอกว่า โอเคโอเคแล้วมันเมื่อไหร่ แล้วมันคาดว่าจะมามาเมื่อไหร่
อา
เขาบอกว่าอ๋อตอนนี้นะครับก็คาดการดูแล้วเอ่อ คิวอาจจะยาวพอสมควรเหมือนกันเพราะว่าคนทำบัตร My Number Card เยอะมาก
อืม คนทำเยอะใช่ไหม
อาจจะต้องใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ เราก็บอกว่าฮะ ไอ้สัตว์สอง สองถึงสามสัปดาห์เลยเหรอ
จัดคิวอยู่มั้งก็คงประมาณ
เออ
capacity ของคนที่สมัครแล้วก็ดูว่าวันหนึ่งจะรับได้กี่คนในประมาณเนี้ยเออน่าจะเดามาจากประมาณนี้นะ
เออก็ ก็ได้แหละก็ได้แหละซึ่งก็ เราก็แบบตอนนั้นเขาก็ขอโทษมาโอ้ยต้องรีบใช้หรือเปล่าครับอะไรเงี้ยอ๋อเราบอกว่าไม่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 ได้รีบไม่ได้รีบแต่ว่ากูแค่แบบสงสัยว่าในเว็บมันบอกส่งมาแล้วเนี่ยผมก็งงว่ามันจะมาถึงเมื่อไหร่แล้วแบบกูต้องทำยังไงต่อคือไม่รู้เออเขาบอกอ๋อเนี่ยมันไปที่เขตแล้วเดี๋ยวเขตเขาจะส่งฮากากิก็คือแบบใบแจ้งโนติสว่าไปรับได้นะอะไรเงี้ยที่เขต ซึ่งก็เขาบอกประมาณ สองสาม อาทิตย์เราก็อ่ะรอไปเออจริงๆตอนนั้นแบบว่า <laughs> ไปเปิดตู้จดหมายทุกเช้า <laughs> ลงไปดูว่ามาเมื่อไหร่นะอะไรเงี้ย
<laughs> อยากได้ตื่นเต้นเออ
เออตื่นเต้นตื่นเต้นอยากรู้ว่าเป็นไงก็ปรากฏว่าสองอาทิตย์กว่าๆเว้ยก็ใบนั้นก็มาอ่ะมานะซึ่งก็เฮ้ยโอเคมาเว้ยมาเว้ยผมก็เลยแบบอ่ะ เราก็โอเคงั้นถึงเวลาแล้วเนี่ยเราหาโอกาสจังหวะไปที่เขตนะฮะเราก็ถือไอ้ใบนั้นพร้อมกับอ่าหลักฐานประจำตัวต่างๆยืนยันตัวตนพกไปด้วยนะไปที่เขต เซอร์ไพรส์ต่อไปเว้ยพอไปถึงที่เขต เขตแม่งถามมาว่าแบบว่า อ๋ออันนี้มารับบัตรบัตร My Number ใช่ไหมคะอะไรเงี้ยอ๋อใช่ครับใช่ครับ
อ่า
เขาก็เขาถามผมว่า ได้จองคิวไว้หรือเปล่าคะ
ฮะ
เราก็บอกว่า จองที่อะไรกูแค่มารับบัตร แค่มารับบัตรไม่ใช่หรอ เขาบอกว่าอ๋อที่จองคิวคือ
ใช่
มารับตรงนี้เนี่ยคะคือจะต้อง ไม่ใช่คือบัตรเนี่ยก่อนจะรับไปเนี่ยบัตรจะต้องมีการลงรหัสก่อน เหมือนบัตรแบบเหมือนบัตรธนาคารอะที่แบบว่าเราทำบัตรบัตรบัญชีธนาคารปุ๊บแล้วเขาจะแบบว่าให้เราจิ้มพิมพ์พิมพ์ไปว่าเราจะอยากจะตั้งเลขอะไรแล้วก็แบบมันเลขที่เราตั้งไว้มันจะอินพุตเข้าบัตรไปคุณนึกภาพออกปะตอนทำบัตร
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันไม่ต้องแล้วเดี๋ยวนี้เขาส่งมาที่บ้านแล้วก็จะเออว่ะผมไม่แน่ใจในกรณี
เอ ทีเอ็ม อะ
เอ ที เอ็ม นะแต่บัตรเครดิตเดี๋ยวนี้เขาส่งมาที่บ้านแล้วให้ adjust รหัสเองแล้ว
อ่ะแต่อันนี้อันนี้เว้ยเขาบอกว่าจะต้องทำแบบนั้นก็คือคุณจะต้องเป็นนั่งที่เคาน์เตอร์แล้วก็พิมพ์เลขที่คุณต้องการจะตั้งกับบัตรเนี้ยกับการใช้บัตรเนี้ย กับเจ้าหน้าที่แบบ แบบ one on one เว้ยซึ่งเขาถามว่าที่จองไว้ก่อนไหมเนี่ยเพราะว่าคนมันเยอะมาก
อ๋อแต่ไม่บอกเลยกูเลย
คือจริงๆมันอาจจะบอกไว้ในเว็บเว้ยแต่ว่ามาจริงจังเป็นพวกแบบว่าไอ้เหี้ยคือเอาไอ้เนี่ยนี่อันนี้อันนี้เหมือนอ้างนะแต่ว่ามึงเอ้ยเว็บราชการญี่ปุ่น
อ๋อ
ยู ไอ มันอุบาทมากบางทีเข้าไปแบบ
อืม
กูต้องคลิกตรงไหนหรือแบบมึงจะต้องบอกกูให้จองตรงไหนไม่รู้แต่ว่าที่แน่ๆกู walk in ไปที่เขตละ ผมก็เลยแบบว่าเอาเอ้ยผมไม่ได้จองอ่ะก็เอาบอกโอเคถ้าไม่ได้จองนะคะก็รับบัตรคิวอันนี้ไปรอรับบัตรคิวนะคะอะไรเงี้ย ก็โอเคได้บัตรคิวมารอประมาณสิบห้าคิวนะ แต่
อืม
แต่ สิบห้าสิบห้าคิวที่ว่าเนี่ย
อ่ะ
มันเป็นแค่ มันเป็นแค่คิวของคนต่างชาติ ถามว่า
หมายความว่ามัน นั่นเหรอ มันสลับคิวกับคนญี่ปุ่นเหรอ?
ก็คือพอผมรับคิวคืองี้เว้ยตอนนั้นก็คือแบบว่าโอเคเอ้ยเอ่อถึงคิวเราแล้วแบบว่าอ๋อคิวเนี้ยเราจะได้แบบว่าเข้าไปปุ๊บแล้วไปอินพุตเลขรหัสแล้วก็รับบัตรมาเลยใช่ไหม
อา อา
<laughs> พอไปถึงปุ๊บเราได้บัตรคิวอีกอันหนึ่งมา <laughs> ไอ้เหี้ย
อันนี้คิวจริงใช่เปล่า คิวปลอมกับคิวจริง อะไรประมาณนี้เปล่า?
ใช่ เป็นคิวเป็นคิวประมาณว่าแบบมันมีประมาณแบบว่าคนต่างชาติที่แบบที่มายื่นแบบเราก็เป็นคิวนี้คนญี่ปุ่นที่มาแบบมาทำให้ครอบครัวคนญี่ปุ่นที่พาลูกมาคนญี่ปุ่นที่แบบก็เป็นคิวอีกคิวอีกเซตหนึ่งเว้ย
ใคร ใครคิดระบบนี้วะ อา ช่างเถอะ อะต่อแล้วกัน
ซึ่งเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าจนจนกระทั่ง
ทำไมมันบ้าบองี้วะอา
ผมได้ คิวที่สองมาปุ๊บแล้วก็คือเอารวมๆประมาณชั่วโมงครึ่งชั่วโมงสี่สิบเว้ยผมถึงได้ไปนั่งไอ้โต๊ะเคาน์เตอร์นั้นเออเพื่อได้ไปนั่งกรอกเลขแล้วก็ได้บัตรมาสักทีเนี่ยแหละ
อืม
นี่คือนี่คือขั้นตอนทั้งหมดเลยตั้งแต่ไปยื่นคำร้องก็คือผมไปยื่นคำร้องเมื่อประมาณวันที่เอ่อถ้าจะไม่ผิดผมไปหลังวาเลนไทน์นิดเดียวเออก็คือประมาณน่าจะวันไทน์สิบสี่ถูกไหมน่าจะไปประมาณสิบเจ็ดสิบแปดประมาณนั้น
อืม
นะครับ
อา สัปดาห์วาเลนไทน์ อา
เออแล้วผมก็ไปรับบัตรเนี่ยมาเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานั่นคือวันที่สิบแปดมีนาคมเย็ด
โอ้โฮ เดือนหนึ่งเต็ม
หนึ่งเดือนเต็มเต็มหนึ่งเดือนเต็มเต็มนับตั้งแต่วันไปยื่นคำร้องไปขอเอกสารยื่นคำร้องจนถึงวันที่ได้บัตรมาหนึ่งเดือนหืนึ่งเดือนเต็มนะครับซึ่งก็อ่ะโอเคโอเคก็คือหวังว่าเราจะได้ใช้ประโยชน์มัน
ๆเลยนี่หว่า กว่าจะได้ อ ม เออแต่ก็เข้าใจได้ คือตอนแรกก็ฟังแล้วมันรู้สึกว่าช้า ถ้าเกิดฟังแต่หัวเรื่อง แล้วก็ฟังสรุปเลยว่าเป็น
อืม
หนึ่ง เดือนอะ อาจจะฟังแล้วรู้สึกว่าแปลก
อืม
ๆ หน่อย แต่ก็มาจินจังพูด พูดในเนื้อหาแล้วแหละว่า อยู่ดี ๆ มันไปขอพร้อมกันทั้งประเทศน่าจะเยอะ
อืม
เออ
ใช่
แล้วระบบมัน อืม แล้วระบบมันสับสนวุ่นวาย มันอาจจะไม่วุ่นวายมากถ้าคนน้อย ๆ ก็ได้ แต่ว่าพอดีคน พอคนไปทำพร้อมกันเยอะเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นเรื่องบ้าบอขึ้นมา
อืมมี
น่าจะเกิดอย่างงั้นแหละ
มีเพื่อนอีกคนหนึ่งที่มีมีคนรู้จักอีกคนหนึ่งที่เขาเพิ่งมาเรียนโรงเรียนภาษาเมื่อปีที่แล้วหรือปีปีสองปีที่แล้วนะครับสองพันยี่สิบสามสองพันยี่สิบสี่เขาบอกว่าของเขาอาทิตย์กว่าๆเขาก็ได้แล้วซึ่งก็แบบว่า
อืม อ้าว
ก็เลยเข้าใจว่าช่วงนั้นมันยังแบบว่ารัฐรัฐยังไม่ค่อยบีบให้คนไปทำไงคนเลยไปทำน้อยไงเลยอาจจะแบบรอคิวไม่นานแต่ของเราช่วงนี้คือแบบว่ารัฐบอกเอ้ยอะไรนะบัตรประกันสุขภาพใบใหม่ไม่ออกให้แล้วนะอะไรเงี้ยก็คนก็แห่ไปทำกัน
อื ม เจอเลย เออ
ก็เลยคิวยาวคิวยาวนะครับแต่ว่า
บังคับ อา
เอาว่าผมไปทำมาตอนเนี้ยใช้เวลาเดือนหนึ่งเออบัตรประชาชนญี่ปุ่นใช้เวลาเดือนหนึ่งในการไปทำในตอนนี้ซึ่งก็แบบว่า
My number My number <chuckles>
เออบัตร มายนัมเบอร์ นะทำแบบโอ้โหมหากรรมนะแต่ก็โอเคโอเคเราได้เห็นว่า
เออ เออแต่ก็น่าจะนั่นแหละน่าน่าจะ น่าจะแทน น่าจะเป็น Official แหละว่ามันเป็นบัตร ก็เรียกว่าบัตรประชาชนของญี่ปุ่นก็คงได้แล้วล่ะ
ได้ถือว่าได้ได้แหละเพราะว่าบนเลขนี้ก็คือมีลงไว้หมดนะ
อืม
เอ่อชื่อที่อยู่อ่าวันเดือนปีเกิดแล้วก็อะไรอะ แม้แต่สถานะวีซ่าเราแล้วก็เอ่อ เนี่ย detail detail สำคัญสำคัญแบบที่บัตรประชาชนควรจะมีอ่ะมีมีลงไว้หมดประมาณนั้นอืม เนาะ เออก็เนี่ยแหละประมาณนี้แล้วก็รหัสรหัสอะไรเงี้ยมันแบบเออมันฟังดูค่อนข้างจะครอบจักรวาลอยู่แบบว่าใช้ใช้ได้แทบทุกอย่างเลยคือฉีดวัคซีนเอ่อรักษาพยาบาลยื่นภาษีใช้กับบัตรนี้นะทุกอย่างจะอยู่ในบัตรนี้ได้หมดเลยซึ่งเออฟังดูเจ๋งดีว่ะนะเข้าใจว่าข้อมูลมันน่าจะลิงก์กันหมดนะรวมถึงแบบว่า
อืม
เรื่องของภาษีอะไรต่างๆน่าจะแบบเออมัน Data นี้มันน่าจะเก็บไว้ไว้เดี๋ยวผมแบบมีโอกาส ถ้ามันมีมีเรื่องน่าสนใจอีกไหมมันไว้ค่อยมาเล่าแล้วกันเออนะ
อืม